ลาบานูร้องเพลง อย่าลืมนะหัวใจพี่ อี แกจะเป็นมาเรื่องอะไร
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ
ไอ้แซม
พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้จ้ะ
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
ไอ้นะไม่ต่อ
หยุดฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็ยังเชื่อนะ คำไม่ดีเรื่องสุขใจ
ไอ้เนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ
อืม
หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
จ้า
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดน
เหมือนกับจังหวัดที่ผู้สาวคารอนั่นแหละ
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย เราไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไป ออกไป ออกไปเลยไป
ไปก็ได้
ไป ออกไป
อืม อืม ครับเจ๊ คือสุน อืม
ไอ้แดง มานี่เลย
รักเจ้าเอ๋ย
เอา
รักเจ้าเอ๋ย
นี่ไงนี่ไงถุงกบนี่ไงถุงกบอ่ะ
มานี่ แกทำใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเจ๊เปล่า
ไม่ใช่แกจะเป็นใครฮะแกแค้นใช่ไหมที่ฉันไล่แกออกเนี่ยแกก็เลยเอากบเนี่ยมาใส่น้ำซุปลูกค้าฉันกะให้ร้านฉันชิบหายเลยใช่ไหมฮะ
เออใช่ ก็เจ๊อะไรฉันออกทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วแกทำข้าวของร้านฉันพังทำไมอ่ะฮะชอบอู้งานทำงานไม่คุ้มค่าเงินทำไมล่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เจ๊กับลูกน้องทะเลาะกันเหรอทำไมฉันต้องมาซวยด้วยเนี่ยฮะมากินน้ำกบต้มเนี่ยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
สมหน้า ถือว่าเป็นข่าวซวยแล้วกันอ๋อนี่ไม่สำนึกเหรอเนี่ย
ไอ้แดงช่วยเจ๊จับหน่อย
ได้เจ๊
มานี่เลยตาต่อตาฟันต่อฟันแกเอาน้ำซุปให้ลูกค้าฉันกินใช่ไหมแกก็ต้องกินน้ำซุปกบเหมือนกัน
เอาเจ๊
กินเข้าไปกินเข้าไป
เจ๊ขอด้วย
ได้เอาไปเลยเอาช่วยจับ
กินไป
กินไปกาสโนวา
เป็นไงไอ้แดงให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเคยได้ยินคำพังเพยนี้บอกว่าไอ้แดงฮะ
เคยได้ยินครับ
ผมขอโทษเจ๊
ผมขอโทษครับเจ๊
ผมไม่น่าทำเลยเจ๊ผมขอโทษ
ผมไม่ได้ทำ
เป็นไงล่ะทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละ เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เจ๊ไม่เอาเจ๊
ชูใจ
เป็นไงล่ะ
ขอโทษครับเจ๊
จะทำอีกไหม
ไม่ผมไม่ทำแล้วครับเจ๊
ผิดนั้นเรื่อง โอเคครับ
ไอ้ขี้โกง
<laughs> ไอ้มิโซไม่ใช่เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
แกว่าใครโกง
แกว่ามิโซ
ก็แกไง
ก็แกมิซู
ได้เรื่องไหมแม็ก
ได้สิแอนมาดูนี่
ได้สิ ดูดิ
ไหน
ไหนดูก้อยเชอรีน
นี่ไง
โห
โอ้ย
นี่
นี่โตโยต้า
แกโกงลูกค้าทุกคนเลยปะเนี่ย
เนี่ย โอ้โหทุกคนมาดูแล้วมาดูแล้วมา
ทุกคนมาดูแล้ว
มาเร็ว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 
ดูโปรแกรมกันดาวให้เก้าที่เก้าให้ฉัน
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้พ่อค้าหัวหมอพวกตาช่างมาเร็วโกงตรงไหนแกอย่ามาปรักปรำนะฉันเอาเชือกผูกมันนะฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อย
หน่อยแล้ว โอ้ตรงไหนแกยังมาซอยแปดกับฉันนะ
ปักปามเหรอ ดูนี่
ดูดิดู
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่
ไหน
ไม่
หว่า ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหนอยู่
เฮ้ยจะไปไหนจะ
ไปไหนอยู่ดิ
นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
อ๋อพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะ
นี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะ
ทุกคน
แล้วเวลาโดนจับได้มาร้องขอแบบนี้ ดำเนินคดีเขา
ครับเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ผมขอครับอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำแล้วนะพี่ปล่อยผมเถอะนะสงสารลูกนกลูกกาเถอะนะ
เราผมจะไม่ทำแบบนี้แล้ว
แล้วแกไม่สงสารลูกน้องคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอฮะ
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมา
เพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ ไปเรียกร้องกับตำรวจนู่น
โอเค
ผมขอร้องนะพี่ปล่อยผมเถอะ ไป
โอเค